ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่บาร์น้ำของดาเรลี่
สวยงาม
เออ
สั่งอะไรยัง
เหมือนสถานที่เที่ยว
สั่งไงฮะ มา อุ้ยพูดเราไม่มีที่นี่เราไม่มีแบบว่าท่องเที่ยวอะไรกันใช่ไหมคือเรามีไว้เพื่อทำไมมาเอาไว้แบบว่าต้อนรับแขกอยากกินน้ำดื่ม
อ่
เออ
น้ำส้มน้ำส้มสายชู
า อ่า
เออ
อ่ะเราพูดกันต่อนะอ่ะหลังจากที่ทัวร์แล้วอ่ะทัวร์ที่นู่นน่ะมันมี art มากมายหลากหลายแบบแล้วมัน
อืมอืม อืม
อืม
ไปสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้พวกเธอสองคนได้บ้างไหม
ก็มากนะหนึ่งเป็นการผ่อนคลายระหว่างที่เราทำงาน
อ่าฮะ
อยู่กับผนังโบสถ์ตลอดเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็ได้เดินออกไปดูบรรยากาศข้างนอก
อืม
อืม
สองเราก็ได้เห็น บรรยากาศของงานศิลปะที่มันเป็นร่วมสมัยจริงๆ
อืม
เพราะว่า ถ้าพูดตรงๆแล้วงานศิลปะในเมืองไทยเราเนี่ยมันก็จะมีสุนทรียะ ในขีดจำกัด
อืม
ของคนที่คนไทยรับได้
อืม
ค่ะ
ใช่
แต่ที่นู่นเนี่ยคือมันเปิดฟรีกว้าง
อ่า
ล่าสุดที่เราไปดูงานของน้องยูรี
อ่าฮะ
ยูรีเกนซางคู
เกียวซาคุ
เขาไปเขียนงานอยู่ที่
อ่า
สิงคโปร์อาร์ตมิวเซียม
อ่
ใช่
ศิลปินไทย
า ก็น่าสนใจตัวเล็กนิดเดียวเนาะ
ตัวเล็กนิดเดียวงานเบิ่มเทิม
อืม อ่าแล้วว่าแต่พูดถึงคนอื่นแล้วสองคนล่ะเออเราจะได้มีโอกาสได้เห็นงานว่า
มีได้เห็นไหม
ก็เขียนเขียนอยู่
มางาน ไม่เกี่ยวกับที่วัดที่วัดมันได้เห็นอยู่แล
อ๋อ
อ๋อ
้วเออในทรรศกนิทรรศการอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแอบเห็นว่าไมค์ก็ซุ่มๆ
อ่า
เขียนหน้ากงหน้ากากอยู่
มันก็ไม่ซุ่มหรอกมันก็เขียนอยู่ครับ
เขียนเท่าที่ทำได้
เขียนตามที่มันมีเวลาแล้วก็ ไม่เหนื่อยมาก
อ่าฮะ
ก็จะหยิบขึ้นมาเขียนเพราะเราก็ทำงานต่อเนื่องนะ
อืม
อืมอืม
เออเราก็ไม่อยากทิ้งไปครับผม
อืม
เราก็ต่อเนื่องมากเลยตอนนี้เราเป็นแอบเป็นนักเขียน
ใช่ใช่คอลัมน์นี่เลยเขาจะมีบล็อกจะมีเป็นเพจป่ะ
อ่าเพจ
อ่ะชื่อเพจอะไร
วาดเล่าวาดวาด
ใช่
วาดเรา
นี่
อุ้ยแฟนคลับเขาเยอะ
วาด จริงเหรอ
เออไอ้เจ้ายูเจ้าอะไรเยอะเลย
อ๋
เอ
ไปดูคอยดู
อ
อ
ว่านี่แล้วสร้างแรงบันดาลใจมีน้องอยากจะไปอินเดียก็เพราะว่าอ่านของ
เหรอ
ใช่หลายคนที่มารู้จักกันทีหลังนะเขาบอก
เขา
เหรอมีแฟนคลับด้วยผมนึกว่าเขาโม้เขาบอกผม
เออพอได้อ่าน
เขามีแฟน
อ๋อเหรอ
เออ
คลับ
อ๋อเหรอ
ฉันกลัวมากเลยเขาจะเลิกวาดรูปฉันเก็บงานเขาไว้สองชิ้น
เขาเขียนรูปด้วยประกอบกับ
โอ้ เออ
เออ
ภาพงานเขียนเขา
อ๋อ เอ
นั่นแหละคือโปรเจกต์ต่อไปของเขา
อ อ่าฮะก็คือเปิดตัวหนังสือด้วย
ที่จะทำนะ ก็จะทำ
จะทำภาพประกอบเองด้วยก็เริ่มเขียน
อ่าฮะ
คือตั้งแต่ที่เล่าเรื่องมา30กว่าตอนเนี่ยภาพประกอบเนี่ยเพิ่ง
30 กว่าตอนฉันเขียนคอลัมน์อาทิตย์ละหนึ่งคอลัมน์ฉันขี้เกียจจะตายเลย
ภาพประกอบเพิ่งเสร็จมาหนึ่งภาพ
เออ
ก็รอแล้วกันนะอีก 30กว่าภาพแล้วก็แสดงงาน
หลังจาก 30 ตอน ว่าจะเป็นยังไง
แต่ตอนจบยังไม่ออกนะเนี่ย
อ่า
คือมัวแต่เที่ยวเล่นอยู่ช่วงหลังนี้
อ่า
นี่ไม่แล้วอีกเรื่องหนึ่งแฟนคลับเป็นห่วงอัปเดตว่าเมื่อครั้งที่แล้วมาประเทศไทยอะนะคะแล้วว่าไม่สบาย
อ่า
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเหมือนปกติ
อ่าฮะ
อ้วนท้วนสมบูรณ์
นะ
ใช่เริ่มเริ่มกลางออกขยาย
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นมันโตตามตัว
ออกแล้ว อ่า
<laughs> โตตามวัย
<laughs> ตามวัย
อายุแบบว่าหมายถึงว่าอุดมสมบูรณ์ด้วย
อ่า
ปัญญา
อืม
อายุวันนะสุขะ
บารมี
น่าสุขะ แต่ไม่ดูผอมลง
นะอ๋อผมกินข้าวน้อยลง
เพราะอะไรอ่ะ
อดอยาก
ไม่ใช่ตั้งใจว่ากินน้อยลงเพราะว่าร่างกายเผาผลาญไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไงก็เลยกินข้าวน้อยลง
ไม่ใช่ว่ากินน้อยลงว่าจะไปประกวดอะไร
ประกวดอะไรอ่ะ
ไม่แต่ปกติเขาจะวิ่งขึ้นเขาตอนเย็น
อ๋อเหรออุ้ย
ช่วง
อืม
นักกีฬา
หลังมานี่ต้องออกกำลังหน่อย
ฟิต
เออเพราะว่าร่างกายมันแย่
แล้วที่สิงคโปร์มันเหมาะกับการวิ่งอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
คือมลพิษมันไม่ค่อยมีแล้วส่วนตรงที่เขาไปวิ่งมันค่อนข้างที่จะโปร่ง
อ่า อ่
โล่งสบายเออ
อืมต้นไม้ตรึม
า อ่าเป็นแบบว่าเดี๋ยวนี้เริ่มเป็น
ต้นไม้
fitness man แบบว่า sport man อะไร
ไม่ฟิตเนสหรอก
พูดจาสร้างภาพไว้หน่อยอะ
สัปดาห์หนึ่งวิ่งอยู่ครึ่งชั่วโมง
สอง
แล้วอย่างนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยโปรเจกต์ของวัดเมื่อไหร่จะเสร็จอะ
โปรเจกต์ของวัดเหรอครับถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่ากลางปีหน้า
อืม
น่าจะ
ยังไม่เสร็จอาจจะปลายปี
เห็นหน้าเห็นหลัง น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังไง
อ่า
อ่าอ่า
เออไม่เสร็จก็เกือบแล้วแหละ
อ่าฮะ
เออ
คิดว่าถ้า speed ประมาณนี้นะอืม
แล้วตอนนี้เนี่ยหลายๆคนถ้าไปที่สิงคโปร์ก็ต้อง
ครับ
อืม
แวะไปหาทั้งสองท่านและสองท่านก็จะต้องชวนกินข้าวกลางวัน
อืม โอ้โหมหาอะอลังการมากอาหาร่วัด
ใช
เข้าวัด
อ่าล่าสุดนี้ก็จะมีพี่พลุตใช่ป่ะ
เข้าวัด
ใช่เข้าวัดประหยัดคุ้มอร่อย
อ่าไป อืม
อืม
อลังการจริงๆอะดิฉันตื่นไม่ทันไปกินข้าววัดอะ
อืมเสียดายเสียดายเขาวหน้าเขาวหน้าไป
เดี๋ยวดิฉันว่าครั้งใหม่เดี๋ยวจะต้อง ไปกินใหม่เออก็คือไปกันหลายคนแวะไปก็จะแวะไปหาวัดกับไม้อะเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
อืม
ก็ดีใจที่มีหลายๆคนพอมีโอกาสไปสิงคโปร์แล้วก็ไปแวะเยี่ยมเยียนกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไปถ่ายรูปกับงาน
สมัยก่อนก็จะไปหาพี่เบี้ยวเรืองศักดิ์เดี๋ยวนี้เปลี่ยนละ
เดี๋ยวนี้ หาตัวไม่เจอ
หายหาย
หาตัวไม่เจอ
อยู่ไหนวะ
พอไปถึงปั๊บคุยถึงแกคือแกอยู่สิงคโปร์ใช่ไหม
เออ เออ
โยพาพี่เที่ยวด้วยนะไม่เคยไปไหน
เออแกจะมีสถานที่ของแกอยู่ไม่กี่ที่ละเออ
เออ
เออเนี่ย
เออ
นอกนั้นพาพี่เที่ยวด้วยนะ
เออ
เออ
ก็บางทีตอนเช้าเอาอยู่เมืองไทยเย็นไปอยู่สิงคโปร์แล้ว
เออ
อีกวันหนึ่งกลับเมืองไทยแล้วอะไรประมาณเนี้ย
เออ คือแกอีกนิดนึงก็คิดว่าน่าจะเป็นมี contact กับสายการบินนะ
อืม
เออบินบินเหลือเกินหรือไม่ก็มีปีกของตัวเองค่ะ
อะไรประมาณนั้น
เออ ค่ะแล้วจากประสบการณ์ที่ไปอยู่สิงคโปร์เนี่ยมันช่วยอะไรว่ากับไหมให้ได้เห็นมุมมองอะไรดีๆมากขึ้นไหม
อืม ก็
ทั้งเรื่องชีวิตทั้งเรื่องของการทำงาน
เรื่องของชีวิตมันก็ เออ
สงบสุขดีอยู่ในวัดนะ
เออชีวิตมันเป็นชีวิตที่สงบสุขนะแล้วก็มันมีความสุขอย่างหนึ่งเพราะว่าเราได้ทำงานแบบที่เราตั้งใจอยากจะทำ มาตั้งแต่เราเรียนแล้วก็คือเขียนงานถวายพระพุทธศาสนาเออมันก็เหมือนกับสิ่งที่ตั้งใจไว้อย่างหนึ่งในชีวิตก็ มีโอกาสได้ทำแล้ว
อืม
อืม
เอออ่ะ
แล้วไม่มีใครยุ่งกับเราแล้วเราก็ไม่ได้ยุ่งกับใครนอกจากเราจะเป็นตุ๊กแกเกาะผนังโบสถ์อยู่อย่างนั้นวันๆก็เจอแต่ผนัง
เออ
รู้แต่ก็เขาว่ามีเรื่องราวอาถรรพ์นะใช่เหรอเรื่องลึกลับว่า
เออ
โอ้ย
ภาพวาดของวาดเขามีการโผล่เผลอออกมาในเรื่องจริงป่ะ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
<laughs> ไม่รู้ เออไม่รู้ถ้าเจอเองจริงๆแล้วจะบอกนะเห็นแต่เรื่องเล่า
เออ ใช่
นะก็
<laughs> เออ
สามารถไปท้าพิสูจน์ได้
อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
ใช่
ก็เรื่องของศิลปะเราก็มีความสุขดีที่เราได้เห็นศิลปะที่มันกว้างขึ้น
อืม
มากกว่าดูในเมืองไทย
จากเดิม
อ่า
อืม
ก็ตอนนี้อย่างวาดนะฮะวาสนาเนี่ยเขามีละเขามีเพจของตัวเอง
อืม
นะไม่มีอะไรของตัวเองมั้งป่ะ <laughs> คือว่าเนี่ยว่าเขามีนะ
อ่า
เขามีอะไรให้คนอื่นเขาดูได้เป็นรูปเป็นร่างบ้างไหม
ผมไม่ค่อยมีอะไรให้ติดตามไงเออเมื่อก่อนก็ทำรายการกับคุณใช่ไหมคนก็ยังพอมีอะไรติดตามตอนนี้ไม่มี มีแต่วาดรูป
มีคนถามนะคนถามถึงเมื่อไหร่ว่าจะมารู้แบบว่าแฟนคลับเนี่ยแฟนคลับวาสนากฤษณะเนี่ยรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เออ
อืม
มีเทปหนึ่งเคยเอาคนมาได้แทนน้องน้องอุตส่าห์มาช่วยเทปหนึ่ง
อืม
โดนหมัดเด็ดแฟนคลับเขา
อืม
คิดถึงพี่ไหม
อ่า
เอาใครมาปุ๊บคิดถึงพี่ไหม
<laughs> หน้าม้าผมอ่ะหน้าม้าผมอ่ะเด้
จน ดิฉัน ไม่เอาใครเลย
เออ เออ
เออ
ฉันรอกฤษณะวาสนากลับมาไม่ว่าฉันจัดคนเดียวก็ได้ฉันคุยกับคนนี้ได้ไม่เป็นไรนั่นแหละ
สงสัยจะญาติผมเองอะมั้ง
มาทางอย่างนี้นะอันนี้ก็คิดว่านะคะเทปนี้คิดว่าหลายคนคงจะหายคิดถึง
อืมอืม
ทั้งคู่นะฮะว่า
อืม
หายไปไหนชีวิตที่นั่นเป็นยังไงบ้างก็เรียกว่าเราก็อัปเดต
อืม
อืม
ครับผม
นะสำหรับแฟนคลับวาดก็มีเพจนะคะบอกชื่อทีแฟนเพจของวาด
วาดเล่าวาดวาด
อีกรอบนึงนะว่าเล่าว่า
อืมอืม อืม
ติดตามเรื่องราวของวาสนาได้ที่นั่นนะคะว่าก็จะมีเรื่องราวอะไรมากมาย
อืม ใช่
ให้นะคะ
คราวหน้าคุณก็ไปเยี่ยม
ไปอีกเดี๋ยวไปอีกเนี่ยเร็วๆนี้จะไปเลยเนี่ยแหละนะคะ
อืมอืม
อืม
เอ๊ะฉันมีนะฉันไปที่นั่น
จ้าจ้า
นะคะ จะพูดถึงด้าแดงนะ อะไรไม่จะไปกินข้าวมันไก่
ที่นี่ก็มีเยอะแยะ
ไม่กินก็กินที่นั่น
อ๋ออาจารย์
ถ้ามีอดีตฝังใจข้าวมันไก่
อาจารย์
มนรักข้าวมันไก่นะคะแล้วก็ติดตาม ไหมได้นะคะใน Facebook นะคะ
ใน Facebook ก็จะขยับตลอดว่างานไปถึงไหนแล้วก็โชว์บ้างเป็นบางที
ใช่ ถ้าไงแล้ววันนี้ก็คงต้องขอขอบคุณนะคะวาสนาวาสนามากๆนะคะที่มานะคะแฟนคลับทุกคนหายคิดถึงแล้วและนี่
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับผม
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีเลย
อื
อืม
ม
ของโปรดผมเลยเนี่ย
Artistic นะคะเขา
อืม
ค่ะ
ฝากเอาไปใช้ที่วัดด้วย
โอ้โห
นะคะเอา
ค่ะ
ตอน
ไปนะคะเอารับมอบนะค
ขอบคุณค่ะ
อืม
ะนี่
สี
สีดีของคนไทย
ใช้ดีจริง
และนอกจากนั้นนะ เรามีสปอนเซอร์อีกหนึ่งท่าน สองคนถ้าขึ้นเมื่อไหร่มีโอกาสได้ขึ้นไปเชียงใหม่
ๆครับ
ต้องไปพักที่วิลล่ามันดาดี รีสอร์ทของคนรักศิลปะ
เอ้ยจริงเหรอ
จริงๆเจ้าของเขาเป็นเอาต้องบอกเป็นผู้สนับสนุนของวงการศิลปะนะที่นั่นนะมีบรรยากาศแวดล้อมไปด้วยศิลปะดีๆ
อืม
เหรอครับ
นะและที่สำคัญนะอยู่ที่สารภี
อืมอืม
นะคะเป็นรีสอร์ทดีของคนรักศิลปะ เดี๋ยวจะมอบให้ปอทั้งสองท่าน
อืม โอ้
ได้ไป
ดี
อืม
พักที่นั่นด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราอีกหนึ่งค่ะบริษัท
จังเลย ครับ
TQM
อืม
นะคะและอย่าลืมนะคะคลิกไลค์แฟนเพจนะคะ Daily Art Show นะคะแล้วก็ติดตามนะคะเรื่องราวอัปเดตของคนภายในวงการศิลปะได้ในหนังสือพิมพ์นะคะ Daily ในคอลัมน์
อืม
Art Society นะคะอย่าลืมนะคะพบกันใหม่นะคะกับพวกเรานะคะทุกๆคนนะขอขอบคุณทีมงานด้วยนะคะอย่าลืมนะคะพบกันในช่องนี้นะคะ
ไซตี้
Daily TV ช่องเดียวที่มากกว่าดารายิ่งกว่าบันเทิงค่ะ
ยิ่งกว่าบันเทิง ชีวิตมันเป็นชีวิตที่สงบสุขนะแล้วก็มันมีความสุขอย่างหนึ่งเพราะว่าเราได้ทำงานแบบที่เราตั้งใจอยากจะทำ มาตั้งแต่เราเรียนแล้วก็คือเขียนงานถวายพระพุทธศาสนา